ราศีที่อยากจะพูดถึงในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก ถึงเรื่องของความเฮงความปังความร่ำรวยรวยสุดอันดับหนึ่งต้องยกให้ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะคะ ทำไมถึงต้องพูดอย่างนั้นนะคะอาจารย์มองเห็นหนึ่งแหละดาวการเงินน่ะอยู่การเงินได้เกษตรก็คือดาวพระศุกร์นะคะคุณน่ะมีโชคลาภนะคะเรื่องของการทำมาหากินนะคะพระศุกร์มาจากเรือนปัตตนิด้วยไม่ว่าจะเป็นคู่ครองนะคะหุ้นส่วนลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาให้ความนิยมกับตัวคุณมากๆเพราะดาวการเงินของคุณเด่นนะคะถึงแม้ว่านะคะพระศุกร์จะย้ายในวันที่อ่าสี่นะคะวันที่สี่พฤษภาคมพระศุกร์ย้ายย้ายก็ยังไปกุมกับตนุลักษ์ของคุณก็คือดาวพระอังคารที่ ราศีมิถุนก็ทำการโยกหน้าลัคนาเห็นไหมคะว่า ในเมื่อดาวการเงินกุมตนุลักษ์ของคุณเนี่ยก็แสดงว่าคุณเนี่ยมีโอกาสมีช่องทางเพราะอยู่ในภพสหชะในเรื่องของการทำมาหากินการหารายได้ที่ค่อนข้างเยอะได้รับการอุปถัมภ์จากคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าหรืออุปถัมภ์จากคนรักอีกต่างหากนะคะ และอีกอันหนึ่งที่จะมองเด่นมากๆก็คือดาวลาภะค่ะลาภะเนี่ยเป็นโชคลาภลาภลอยลาภจากหุ้นหวยหุ้นหวยลอตเตอรี่เมื่อธาตุลมมาอยู่ธาตุไฟจึงกระพือโหมของความมีพลังในเรื่องของโชคลาภและยังทำการโยกกับพระเสาร์ที่มาจากเรือนกัมมะมาอยู่ลาภะเพราะฉะนั้นในเรื่องงานคุณก็ปังอีกนั่นแหละมีโอกาสถูกโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งค่ะเพราะว่าพระเสาร์ธาตุไฟไฟมาอยู่ลมนะคะพระเสาร์ก็มีพลังขึ้นมากขึ้นมีความ active มีความที่ วิวัฒนาการในเรื่องของการทำมาหากินในรูปแบบต่างๆเพราะว่าโยกกับพระราหูและก็อยู่เรือนพระราหูและก็เป็นเรือนบ้านที่สองของพระเสาร์อ่านะคะและพระเสาร์ก็ทำการตีโกนกับอ่าเขาเรียกว่าดาวพระอังคารถึงแม้ว่าพระเสาร์พระอังคารเป็นคู่ศัตรูแต่อยู่ในมุมตีโกนและมุมที่ดีระหว่างลาภะสหชะจึงเป็นเรื่องของการ มีโอกาสใน ในช่องทางการทำมาหากินอยู่ แบบมากมายเลยสำหรับชาวราศีเมษนะคะถึงแม้ว่านะคะในช่วงวันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยนะคะดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศีจากที่กุมกับพฤหัสอยู่ลัคนาคุณได้มหาอุด กุมกับพฤหัสได้ ราชาโชคแต่ไม่ต้องกังวลพระอาทิตย์ย้ายราศีมาที่ราศีพฤษภก็เป็นเรือนการเงิน ของชาวราศีเมษอีกนะเพราะฉะนั้นบุตตะมาอยู่กระดุมพระก็จะกลายเป็นคุณน่ะมีโอกาสใหม่ๆเพิ่มขึ้น และกุมกับดาวมฤตยูเป็นช่องทางแบบจากที่คุณอาจจะไม่เคยทำในแนวนี้ในการหารายได้แต่คุณจะมีโอกาสที่จะทำแบบนั้นเลยค่ะเพราะว่าดาวพระราหูทำให้คุณปราดเปรื่อง ฉลาดในการหาโอกาสให้ตัวเองนะคะจินตนาการนะคะการออกแบบ ในสมองคุณอะคุณคุณเลิศเลยช่วงนี้คุณ คุณปังมากๆต้องบอกอย่างนั้นเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีจริงๆค่ะนะคะเพราะฉะนั้นจงทำตามความคิดความฝันของคุณค่ะเพราะพฤหัสกับพระราหูกุมกันอยู่เนี่ย ทำให้คุณน่ะ ไม่ได้แปลว่าไปคดโกงใครนะแต่คุณมีเทคนิคพิเศษอย่างต่างหากล่ะเทคนิคพิเศษสติปัญญาที่อยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาแบบไม่คาดฝันนะคะที่จะทำให้คุณมีช่องทางที่จะหารายได้ของคุณได้แบบมหาศาลร่ำรวยมากๆค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษ โอเคนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้ก็หวังว่าจะเป็นช่องทางเป็นแรงบันดาลใจให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาฟังที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษเกิดไอเดียความคิดที่จะไปสร้างฝันของพวกคุณต่อไปขอให้ร่ำรวยเหมือนที่ดาวและจักรวาลให้คุณค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ